สวัสดีครับ วันนี้เราเดินทางไปที่จังหวัดนครพนมนะครับ เราอยู่กับบ่าวทิว ห้อยเสียง
เอาไปแล้ว
ตอนนี้บ่าวทิวกำลังหย่ำเขาอยู่นะครับเด้อ เขาก็เอาเดินทางตอนนี้หอดอยู่ สามแยก โคกสุวรรณ โคกสูงครับโคกสูงวันโคกสุวรรณเด้อพี่น้อง เขากำลังเดินทางต่อไปครับบรรนานเราจะมาพอกันไหมเด้อหอดใช้เราที่มารายงานอีกเทื่อหนึ่ง
มุ่งหน้าสู่นครพนม
ตอนนี้นะครับเขาก็หอดหาดพนมแล้ว ก็ลงรถเรียบร้อยแล้ว ประมาณต่อไปเขาไปใช้ครับพี่
ไปก็ไปตำบลนาทอนครับผม
ไปนาทอนนะครับเนาะ
นครพนมก็เส้นทางนครพนมท่าพนมนครพนมนะครับ
ครับ เดี๋ยวจะมาพอกันไหมนะครับเด้อจะไปนาทอนต่อบัดนี้ สบายดีพี่น้อง สวัสดีครับหอนนครพนมแล้ว เมืองสภาพ คนน้ำมันเครื่องจะลังเหรอ
165 ลังครับ
65 ลังเหงื่อห้ำออกเบิดละ เหนียวเบิด ปัญหาที่ไป หาจะพามานำมันปัญหา จะพามาอาบน้ำอยู่ปั๊ม เอ้ย นี่ร้านนี่ดอนโม่งนี่เขามาดอนโม่งเหมือนกันนี่ ตรงน้ำมันเครื่อง แล้วเลยพี่น้องนครพนม ต่อไปก็จะไป ทาวเทน ลอยเบิ้ลแหละ เดี๋ยวตอนนี้เขามาเบิงโชว์รูม รอยัลแอนฟิลด์นครพนม เอาพา มันมาจิพา
คงต้องเดินไปกับมัน เก็บทุกความผิดพลั้งเป็นคำเตือนให้เราเข้าใจ ชีวิต